มากลับไป
สวัสดีครับ
ทำไมวันนี้ตัวเล็กจังเลยอ่ะ
ฮะ
วันนี้ตัวเล็ก
อาจจะชุดเราแบบใส่แบบดูยิ่งใหญ่แล้วนะครับก็ให้ซีนชุดไปหน่อย
เออ
ตัวแล้วก็เลยเล็กลงมา
เราเป็นตัวเล็กอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
เออ อ่าปีนี้
ครับ
ครับซีรีส์ของเรา
ปีนี้ก็ซีรีส์ก็เอ่อมีเรื่องหนึ่งเรื่องนะครับก็มีกับพี่เตเหมือนเดิมครับผมเป็นเรื่อง Replay นะครับผมเรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ชุดครับผมก็มีแบบ ทั้งหมดสาม สาม สามเขาเรียกว่าอะไรนะสาม
มีสาม
เรื่องใช่ครับผมอืมก็ มีแต่เขาเรียกว่าอะไรนักแสดงน่าติดตามทั้งนั้นเลยครับผมอืม
อย่างเช่นใครบ้างคะ
จอร์จกวินครับจอร์จกับกวินแล้วก็มีเอ่อปอนภูวินแล้วก็มีเตนิวครับใช่
แล้ว character ของเราล่ะเรื่องนี้เป็นยังไง
character ของเราก็เป็นแบบจริงๆก็เป็นแบบเป็นคุณหมอครับที่ค่อนข้างแบบมีความ strict นิดนึงเป็นคุณหมอแล้วก็แบบเป็นอาจารย์หมอด้วยอะไรเงี้ยครับอืมก็แบบมีความแบบ strict นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็แบบ เขาเรียกว่า เอ่อใช่แหละเพราะเพราะเป็นอาจารย์มันก็มีความแบบเข้มเข้มงวดอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็มีความ แบบน่าเชื่อถือ
ใช่ใช่ใช่
ตรงกับ character เราเลย
เหมาะมากเราเป็นคนน่าเชื่อถือใช่ครับ ไป
เอาให้น้องเดินนะ
เอามา
ไม่เป็นไรมาเลย เอาปีนี้ของเราอ่ะซีรีส์อ่ะของปีที่แล้วยังไม่ได้ถ่ายเลย
อ่าใช่ ก็เดี๋ยวปีซีรีส์ปีที่แล้วก็จะเปิดตัวปีนี้ด้วยเหมือนกันครับผมมาหาเครื่องบินครับ A Dog and a Plane ครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับเปิดตัวเหมือนกันเลย
ก็ใกล้แล้วปะ
<laughs> อะไรนะใช่ใกล้จะเปิดแล้วครับใช่อืม
แฟนเขาก็รออยู่เนาะ
ใช่ครับรออยู่เหมือนกันครับ
เราก็รอใช่ไหม
อืม
อ่ะแต่นี่ขอคุยกันหน่อยนึงช่วงนี้เป็นยังไงปีที่ผ่านมาความเปลี่ยนแปลงของเรา
ได้ครับอะ อะไรนะ อ๋อปีที่ผ่านมาเปลี่ยนแปลงไหมก็จริงๆไม่ได้ไม่เปลี่ยนแปลงมากนะครับแต่เปลี่ยนแปลงเยอะสุดก็คือมีลูกครับผมก็มีโพก้าซังครับผมก็มีครอบครัวขึ้นมาครับ
โซ่ทองคล้องใจเนาะ
ใช่ก็น่ารัก
เป็นยังไงบ้าง
พูดเก่งไงพูดเก่งครับพูดเจ้าๆครับไม่รู้ได้ใครมา
อาจจะเราด้วยไหม แต่จริงๆอ่ะ
<laughs>
character เขาเหมือนทั้งนิวทั้งเตทั้งคู่เลย
จริงๆก็ที่ว่าเป็นส่วนผสมที่ออกมาจริงๆครับผมแล้วก็ พูดเยอะครับจริงๆอืมแล้วก็แบบซนด้วยครับอืม
เออก็ทำมาหมดนะตอนนี้คุณคุณย่าคุณยายเก๋เก้
อะไรนะ จ้าอุญญาอุญยายก็หลงรักกันเลยครับก็ฝากเอ็นดูลูกด้วยครับ
ก็ต้องออกงานกับลูกบ่อย
ใช่
ใช่ไหม
ดีครับ
รู้ไหมว่าวันก่อนอ่ะเขาอวยพรปีใหม่เขาบอกว่าขอให้ลูกค้าแฟนๆทุกคน
จ้ะ อืม
จ้างพ่อพ่อ
เหรอ
เขาด้วยใช่
อ่าเขาอาจจะเหนื่อยเขาก็เลย <laughs> ใช้ใช้พ่อพ่อกับป๊าป๊าไม่ใช่
ไม่เขาบอกว่าจ้างจ้างฟังแล้วก็จ้างป๊าป๊าด้วยอย่าลืมป๊าป๊ากับพ่อพ่อ
ใช่ เป็นลูกกตัญญูครับเป็นลูกที่กตัญญูครับเพราะว่าเราจริงๆแล้วนิวรู้สึกว่าออกเป็นครอบครัวมันก็ได้ feel บรรยากาศอีกแบบหนึ่งมันก็น่ารักอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ฝากนะครับ
เออแต่เป็นก็เป็นถือเป็น character ใหม่ๆที่แบบปกติเราจะเห็นว่าเตกับนิวอยู่กันสองคนก็จะตีกันแบบ
ใช่ครับใช่ อ่าก็อีกแบบหนึ่งแต่นี่แบบเป็นเป็นครอบครัวก็อีก
โอ้โหเลยเออแต่พอ
feel หนึ่งครับผมใช่
เออก็เป็นเป็น feel ที่ แฟนๆเขาแบบเขาชอบด้วยนะใช่ไหม
ใช่ อบอุ่นดีครับอบอุ่นดีอืมก็อีก energy หนึ่งครับ
เออแล้วปีหน้าล่ะ
ปีหน้าล่ะครับ ก็คิดว่าน่าจะแบบมีกิจกรรมร่วมกันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีไปออกงานไปอะไรอย่างงี้ที่ว่าเยอะขึ้นครับเพราะว่าปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นปีที่แบบเพิ่งเริ่มต้นอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบยังแบบยังไม่ได้วางแผนอะไรกันมากมายอะไรเงี้ยปีนี้ว่าปีหน้าอาจจะแบบมีการแบบไปด้วยกันบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยครับอืม
เพราะด้วยความที่เราเห็นแล้วเนาะว่าแบบ
ใช่
ไปยังไงแบบไหน
มันไปยังไงได้แล้วบ้างมีมีแบบไปไหนได้บ้างอะไรเงี้ยครับอืม
ก็รอเนาะว่าแฟนๆเยซังน่าจะได้ว่ายน้ำไปหาแฟนๆที่ต่างประเทศ
ใช่ได้ว่ายไปทุกที่เลยครับไปหาคุณย่าคุณยายทั่วโลกเลย
ก็จะมีพ่อพ่อกับป๊าป๊า
ป๊าป๊าไปด้วยแน่นอนครับผม
อ่ะถ้างั้นฝากแฟนๆหน่อยว่าแบบอ่ะปีหน้าติดตามผลงานของ
ได้ครับครับก็ปีหน้านี้นะครับปี สองพันยี่สิบหก นะครับก็ใครที่มีเวลานะครับผมก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับผมมี Adult and the Plane นะครับแล้วก็มี Replay ด้วยนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเจซังด้วยนะครับ
เอออ่ะอวยพรปีใหม่แฟนๆซะหน่อย
ครับปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้แฟนๆทุกคนนะครับผมมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมใครที่มีความทุกข์อะไรนะครับผมก็ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมมีความสุขมากๆนะครับ Happy New Year ครับ
เดี๋ยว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  โอเคเรียบร้อยแล้ว